นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพทองที่เคารพรักทุกท่าน นายกาแมน สมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง ในครั้งนี้ในนามทีมพลังโพทอง ทีมของคนโพทอง ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพทองอีกสมัยเพื่อพัฒนาบ้านเมืองต่อก่องานใหม่โปรดเลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เพื่อสานต่อทุกการพัฒนาของตำบลโพทองให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีทิศทางตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชน โปรดเลือกทีมพลังโพทอง ทีมของคนโพทองทีมงานผู้มากด้วยผู้มีประสบการณ์ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
พร้อมทำงานทันที โปรดเลือกทีมพลังโพทอง ทีมของคนโพทอง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม
เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
ทีมพีลังโพทอง ทีมของคนโพทอง นำทีมโดย นายกาแมน สมาร์ท หรือบังแมน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง ในครั้งนี้ นายสุวรรณ สนกาการ เป็นรองนายก นายชัยวัฒน์ช่วยชู เป็นรองนายก นายสมเกียรติ สมาลาเป็นเลขานุการก้าวไปด้วยกันกับคนของเรา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม
คนโพทอง บ้านเราทีมงานพร้อมทำหน้าที่พัฒนาตำบลโพทอง เพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวโพทองทุกคน จากผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ในทุกๆด้าน ไม่ว่าการศึกษา สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ถนนหนทางสะอาด มีไฟแสงสว่างปลอดภัย กว่าจะมีวันนี้เราตั้งใจพัฒนาให้ดีที่สุด เพื่อชาวตำบลโพทอง เราเน้นสร้างผลงานทำให้เห็นเป็นประจักษ์ เราไม่จำเป็นต้องมีนโยบายชวนฝันที่ทำไม่ได้จริง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอท คอม
เพราะไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมโน คำพูดเป็นเพียงลมปากแต่ผลงานต่างหากที่พิสูจน์คำคนแล้วเราจะเริ่มใหม่ไปทำใหม่เมื่อเรามาไกลขนาดนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่แน่ใจแค่ไหนว่าดีกว่าเดิม ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองเพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่นเลือกคนที่พัฒนาบริหารงานเป็นเน้นประสบการณ์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเลือกบังแมนอีกทีไม่ผิดหวังอย่าลืม ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหาเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองเลือกนายกาแมนสมาร์ทหรือบังแมนอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพทองก้าวไปด้วยกันกับคนของเราคนโพทองบ้านเราทีมพลังโพทองทีมของคนโพทอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที